Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't
อ้าวสวัสดีทุกคนนะครับ ก็ วันนี้ก็อยู่ในโลกแห่งไดโนเสาร์นะครับ ตอนนี้ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับทำไมผมอยู่สูงจังนะครับ ผมเป็น ทีเล็กเจ้าแห่งไดโนเสาร์นะครับ ก็ตอนนี้ผมได้ขี่หลังเจ้าแมมมอสนี่นั่นเองนะครับ ดู สุดยอดนะครับ ก็ทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ บ้านทองนะครับ บ้านทองคำเสกตังรัวๆนะครับ ก็ซื้อมาราคา 150 บาทนะครับ ก็สามารถคุณสมบัติของมันนะครับ ก็สามารถปั๊มตังได้แต่ละ turn นะครับ money per turn นะครับ ก็คือ money ต่อ turn นะครับ ขั้นแรกนะ มันปั๊มตังได้ 675 นะครับ แต่ว่าเราต้องเสีย 3,000 บาทในการสร้างนะครับ turn หนึ่งเราจะได้ 675 บาทนะครับ ก็ขั้นที่ 2 จะได้ 1,000 นะครับ 1,125 บาทนะครับ ต่อ turn นะครับ ขั้นที่ 3 ก็จะได้ 2,500 ส่วนขั้นที่4นะหรอได้ 5,000 เลยครับ เริ่มเยอะขึ้นแล้วเลยครับ 5,000 แล้ว พอขั้นสุดท้ายนะครับขั้นที่ 5 นะครับ อันที่ 5 นี่เราได้ 15,000 เลยนะครับ แต่ว่าเงินในการอัพนี่เราต้องเสียไปก่อน 30,000 นะครับ เนี่ย แต่ว่าพอเปลี่ยน turn ปุ๊บเราได้ที 15,000 เลยนะครับ รวยเลยนะครับ บ้านหลังนี้เราซื้อมา 150 ก็ใช้ได้ยาวๆเหมือนกันเลยนะครับ เอาไว้เสกตังค์นะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปในเกมไปรีวิวกันให้ดูนะครับว่าบ้านหลังนี้มันดียังไงนะครับ โอเคทุกคนก็ผมก็ได้ทีมเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเสกบ้านให้ดูนะครับ ก็เราจะเสกได้เราต้องมีตังค์ 3,000 นะครับ โอเคเสกเลย เดี๋ยวเราแต่ละ turn เราจะได้ตังค์รัวๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราเสก2อันเลยแล้วกัน โอเค บ้านหลังนี้ก็สามารถเสกได้ 3 อันนะครับ limit อยู่ที่ 3 อันนะครับ ก็เราสร้างไป 2 แล้ว เดี๋ยวตอนนี้เราต้องยิงก่อนนะครับเพื่อความร่ำรวย บอกเลยว่าถ้าเราเสกตังค์แบบนี้เรารวยนะครับ ก็ ที่ซื้อมา 150 เหรียญนี้ก็คุ้มอยู่นะ เอาไว้เล่นได้ยาวๆเลยเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็น turn ที่ 2 แล้วนะครับ อันนี้มันเด้งมาได้เงิน 2,000 ใช่ป่ะ เดี๋ยวมันจะเด้งอีก เนี่ย มันจะเด้งบ้านของเรานะครับ ขึ้นมาอีกนะครับ ก็ขึ้นมา 1,350 บาทนะครับ อันนี้ 675 นะครับ บวก 675 ก็ขึ้นมา 1,350 บาทนะครับ โอเค ทุกคนก็ wave ที่ 3 แล้วนะครับ เงินเด้งอีกแล้วนะครับ นี่เด้งมารัวๆเลยนะ ก็เดี๋ยวเราซื้ออันที่ 3 ไปเลยนะ มี 3,000 เพิ่มไป เราจะได้แต่ละ turn เราจะได้มีตังค์เยอะๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนยิงก่อนดีกว่านะ
ตุ้ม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 แบบนี้เลย
ตอนนี้ บอกเลยว่ารวยแน่นอนนะครับ ทุกคนก็ถึง wave ที่ 4 แล้วเรามีตังค์ 9,000 แล้วดูดิ แบบว่าเด้งรัวมากตังค์นะครับ ตอนนี้เราอัปเกรดได้เลย เดี๋ยวผมจะอัพไปขั้นใหญ่ก่อนเลยแล้วกันนะครับ แน่ต่อไปเราจะได้ตังค์ทีละ turn ละ บ้านหลังนี้เราจะได้ turn ละ 2,500 เลยนะครับบ้านที่เราอัพไปเนี่ย โอเคเดี๋ยวเรารีบไปยิงก่อนนะเดี๋ยวจะไม่ไหวนะครับเราอัพแต่บ้านตอนนี้แต่ว่าเราไม่ได้อัพป้อมปืนไปยิงเลยนะครับเราก็เลยแบบสู้ไม่ค่อยไหวแต่ว่าเดี๋ยวตอนหลังๆเราจะสู้สบายนะครับเพราะว่าตังค์เราเหลือ
ตุ้ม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 แบบนี้เลย
โอเคยิงไปก่อนทุกคนช่วยกันยิงทุกคน แม่ทุกคนมาเฝ้าข้างหน้านี้เลยนะเพราะว่าจะไม่ทันนะครับ จะไม่ไหว ขั้นต่อไปนี่ 12,000นะครับถึงจะอัพได้นะครับมันจะเสกตังค์ได้ 5,000 นะก็เดี๋ยวรอ 12,000 ก่อนค่อยอัพนะครับ เราจะลองอัพตันดูนะครับอัพแบบตันไปก่อนเลยแล้วค่อยใช้ตังค์ที่หลังนะครับ คือเรารวยก่อนเราค่อยใช้ตังค์อะไรอย่างเงี้ย โอเคทุกคนไฟไว้ในห้องไปก่อน คนนี้ก็เหมือนจะสร้างป้อมหินนะเขาสร้างป้อมแบบว่ามนุษย์นะครับมนุษย์หินมนุษย์ถ้ำนะครับ ก็เขาสร้างไว้ดักหน้าถ้ำของเขาเลยนี่โอเค เราก็ไปจัดการในพวกนี้ก่อนนะเดี๋ยวจะไม่ไหวนะครับนี่เราได้ รับเกรดได้ 12,000เลยครับ ต่อไปนี่เราได้ถึงละ 5,000 จากบ้านหลังนี้นะครับ ก็ขั้นต่อไปต้อง 30,000 Nun ถึงจะอัพได้ เดี๋ยวเราต้องไปยิงก่อนเดี๋ยวไม่ไหวทุกคน
ตุ้ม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 แบบนี้เลย
Turn ที่9แล้วนี่ได้มา 4,500 สำหรับต่อ turn แต่ว่าบ้านเราจะเสกขึ้นมาอีก ขึ้นมา 30,000 แล้วโอเคเสก แล้วก็อัพบ้านไปเลยนะครับ ใช้ 30,000 แต่ว่าเด้งต่อ turn นี้เราได้คืนมา 15,000 นะครับ โอเคนี่นะครับ บ้านเราก็อัพมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่อัพขั้นสุดท้ายแล้วทุกคนก็เสกเงินให้เรารวยได้เร็วมากนะครับ โอเค ขั้นสุดท้ายแล้ว turn ต่อไปเราจะรวยแล้วนะทุกคน turn ต่อไปเราก็รวยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะซื้อป้อมปืนนะครับมาวางช่วยเพื่อน turn ต่อไปนะครับ turn นี้มันเดี๋ยวมันตังจะเด้งนะครับดูนะครับจาก 9,000 นะครับ เป็นไง 25,000 อย่างรวดเร็วเดี๋ยวผมจะตั้งอันนี้ไว้ ยิงเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเพื่อนไม่ไหวนะครับ เรามัวแต่ปั๊มตังนะครับตอนนี้ก็เพื่อนบอกทรมานมานานแล้วออกไปคนนึงแล้วเนี่ย <laughs> เพื่อนบอกไม่ไหวแล้วออกดีกว่าเว้ยเรารวยแล้วนะครับเราสามารถ อัพเพิ่มได้อีกนะครับแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ผมต้องอัพป้อมก่อนเพราะว่าเดี๋ยวไม่ไหวนะ อุ้ยอุ้ยนู่นจะเข้าบ้านแล้วจะเข้าบ้านแล้วโอ้ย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 ไหวไหมยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยอุ้ยชุบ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 เข้าไปตัวหนึ่งเริ่มจะไม่ไหวละโอเคผมว่าต้องไหวครับป้อมปืนผมยิงอยู่ต้องไหวสิครับ ต่อไปเราจะอัพป้อมปืนได้เดี๋ยวผมจะอัพป้อมปืนไปขั้นต่อไปนะครับมาละเดี๋ยวเราจะไม่ไหวนะครับ นี่ แล้วเงินเราจะเด้งต่อไปนี่ขึ้นมาอีกนี่ทุกคนดู มันอัพได้3หลังนะเนี่ยบ้านเนี่ยเราซื้อต่อไม่ได้ละเห็นปะ มัน limit อยู่แค่3หลังนะครับไม่งั้นเดี๋ยวรวยเกินนะครับเงินเฟ้ออะไรอย่างงี้ไหม เดี๋ยวเงินเราจะรวยเกินไปนะครับ
Why you always lying?
เดี๋ยวเราตังที่เหลือเดี๋ยวเราจะอัพบ้านไปเลยนะครับเราจะได้แบบ แต่ละ turn เราจะได้มีตังค์เยอะขึ้นมากๆเลยนะครับเนี่ยอันนี้มันจะเสกขึ้นมาเห็นปะ เดี๋ยวมันจะเสกเนี่ยเสกแล้วนะครับเพราะว่าหมด turn แล้วมันจะเสกนะครับ โอเคตอนนี้มี 30,000 แล้วเหรอ 30,000 เลยเดี๋ยวเราตั้งอันนี้เพิ่มอีกหน่อยนะครับเดี๋ยวไม่ไหว ตั้งป้อมยิงปืนของเราเพิ่มนะครับ เราค่อยไปอัพป้อมตังต่อเลยครับปั๊มตังกันรัวๆเลย โคตรรวย พอเรามีตังใช้เยอะๆนะครับเราก็สามารถอัพป้อมที่แบบเอามาโจมตีได้รัวๆนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่2คนนะครับผมกับคนนี้นะเขาก็ช่วยผมอยู่นะครับเหมือนจะเขาจะใช้พวก มนุษย์หินมาช่วยตีด้วยนะครับ wave 14ดูตังเด้งเท่าไหร่ จาก 13,000 13,000เป็นเท่าไหร่ เป็นเท่าไหร่ 30,000 โอ้ my god นะครับเด้งอย่างเยอะเดี๋ยวเราอัพอันนี้ตันเลยไหมยังไม่ได้นะครับนี่ต้องรออัพอันนี้ 30,000นะครับเราจะอัพตันให้หมดเลยถ้าเราอัพตันหมดเราจะได้ 45,000นะครับต่อ turn เลยนะครับ ก็คือแบบครึ่งแสนอะไรอย่างเงี้ย โคตรรวยนะครับถ้าเราอัพ3หลังนี้จะได้ 45,000ต่อ turn นะครับ
ตุ้ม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 แบบนี้เลย
ติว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  โอ้โหมาดูกัน turn ต่อไปเราจะได้ 30,000เลยนะครับดูนะจาก 20,000เป็น 50,000 กว่าเลยนะครับ 58,000นี่โคตรรวย เดี๋ยวเราอัพนี้เลย turn ต่อไปเราจะได้ทีละ 45,000เลยนะครับโคตรรวยหนักเข้าไปใหญ่ ตอนนี้เดี๋ยวผมอัพป้อมปืนไปเลยเดี๋ยวเพื่อนเราไม่ไหวนะครับ แล้วเราซื้ออย่างอื่นเพิ่มด้วยผมซื้อรถเพิ่มด้วยดีกว่า นี่ผมก็ได้ซื้อรถอันนี้มาด้วยนะครับมาดูกันว่าความรวยของเรานะครับจะช่วยให้ตีบอสเร็วขึ้นไหมนะครับ แน่นอนว่ามันต้องเร็วขึ้นอยู่แล้วนะ แต่เพื่อนเรานี้แบบ <laughs> เหนื่อยเลย เล่นแบบมีแค่มนุษย์หินนี่เหนื่อยเลยยิงเหนื่อยเลยนะครับ เหมือนเขาจะเอาปืนเหมือนกันนะยิงทีละ8ดูป้อมปืนเราทำงานได้ดีมาก wave ที่17นะครับดูนะมันจะขึ้นเป็น45,000นะครับขึ้นมาอีก 45,000ตริงโอ้โหมันไงครึ่งแสน ยิงไปสิครับยิงไป อย่าให้มันออกจากถ้ำได้เพื่อนมันจะออกมาบุกหมู่บ้านเรานะอย่าให้มันออกจากถ้ำได้ เราต้องกันไว้ให้ได้ turn ต่อไปผมจะอัปเกรดปืนผมขั้นสุดท้ายได้แล้วนะครับ เนี่ยแต่ปืนผมยิงไกลมากดูทุกคนดูยิงไกลและกว้างมากเลยดูนะครับเนี่ยยิงแบบกว้างจัดๆเลยก็ใครจะซื้ออันนี้ก็ราคา250เหรียญนะครับอันนี้ ตัวนี้เราได้ 70,000 แล้วโอ้แต่ว่ามอนเริ่มอึดแล้วนะครับไอตัวเนี้ยอึดจัดๆเลย โอ้ เปลี่ยน turn แล้วเราจะได้ตังค์แล้วนะครับเดี๋ยวเด้งมาได้แน่นอน100,000 120,000โอเคอัพปืนเลย นี่นะครับกว้างจัดๆเลยคุมทั่วพื้นที่เลยนะครับแล้วก็ แรงขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะอัพตันทั้งสองป้อมเลยนะครับเราจะได้ไหวกับบอสนะครับ ก็ทุกคนเทคนิคก็คือ turn สุดท้ายมันจะไม่เด้งแล้วใช่ไหมพอ turn 20 ถ้ามันเด้งตังไปแล้วเราก็ขายได้เลยนะครับเราเอาตังที่ได้มาก็เอาไปซื้อป้อมมายิงนะครับมันจะเร็วนะครับแบบนี้
ตุ้ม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 แบบนี้เลย
โอเคผมยิงรัวเลยจังหวะนี้ ยิงไปเลย ตุ้ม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 
แบบนี้เลย
Wave ที่20เลยนะครับเดี๋ยวรอตังเด้งก่อน ตังจะเด้งขึ้นเป็นแสนเลยนะครับ ปึ้งแสนแล้วใช่ปะเดี๋ยวผมมาบ้านนะครับ โอเคแล้วเราก็ขายพวกนี้ทิ้งเลยเพราะว่า มันเป็น wave สุดท้ายแล้วนะครับ ขายไปโอ้เป็นไงตังขึ้นเอาตังมาซื้อป้อมนะครับขายไป3หลังแล้วเดี๋ยวผมจะวางอันนี้เลยนะครับ วางไปแล้วก็อัปเกรด โอเคอัปเกรดขั้นสุดท้าย3อันเลยอันนี้ ก็ต่อไปเราอัพรถได้เลยนะครับ ตังที่เหลือก็ไปอัพอย่างอื่น ก็เรามี3ป้อมแล้วบอกเลยว่าสบายเลยนะครับตอนนี้ ก็ช่วยกันยิงไป อย่างรวดเร็ว ตอนนี้ก็น่าจะไหวแหละบอสนะครับ แต่ว่า อย่าประมาทนะครับบอกเลยอย่าประมาทว่าเพื่อนเรามีแค่มนุษย์หินไง <laughs> ยิงกันรัวๆเลยดูดิออกมาคือตายอะโผล่มาตรงนี้คือตายเลยอะ เอ้าบอสออกมาแล้วนะครับอันนี้เป็นโฉมหน้าของบอสมาแล้ว มาดูกันว่า3ปืนนี้จะเอาอยู่ไหมนะครับบอกเลยว่าเลือดลดรัวๆแน่นอนนี่เรายังอัพปืนเราไม่เต็มเลยนะดูนะบอสเลือดเป็นแสนเลยว่ะทุกคนเหมือนเราเล่น3คนบอสจะเลือดเยอะขึ้นนะครับ ตอนเล่นกับน้อง2คนนี้บอสนี่ไม่ถึงแสนนะเดี๋ยวเราจะวางต่อนะครับ วางกันรัวๆเลย นี่วางไว้ตรงนี้นะครับแล้วอัปเกรดไป อันไหนที่มันไม่ถึงแล้วเราก็ขายได้นะครับ แต่ว่าผมว่าไหวแน่นอน เลือดเหลืออีก 50,000 นะครับเรามาได้ครึ่งทางแล้ว แหม ยิงตูดไปตู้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 
แบบนี้เลย
<laughs> ยิงตูดไปเลย ไอ้นี้บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวถ้าเรายิงตูดมันเจ็บแล้วมันจะวิ่งเร็วขึ้นป่าวะนี่รถของผมนะครับ จะมีป้อมปืนยิงด้วย เอาแล้วเกือบตายแล้วนะครับเร็วเหมือนกันนะที่เร็วแบบนี้นี่เพราะว่าไอ้ป้อมเงินก็มีส่วนช่วยได้เยอะเลยนะครับทำให้เราสร้างป้อมปืนยิงได้เร็วขึ้นนะครับอัปเกรดได้เร็วขึ้นด้วย ก็ใกล้ตายแล้วนะเนี่ยรถทั้งยิงทั้งชนเลยรถ เรียบร้อยเสร็จ จบแล้วนะครับ ก็ได้เงินมา57 บาทเท่าเดิมโอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะครับป้อมเสกเงินของเรานะครับอันนี้นะครับบ้านทองบ้านเคลือบทองเสกเงินรัวๆนะครับ ก็ใครที่สนใจจะซื้อก็ไปซื้อกันได้นะครับนี่นะครับราคา100เหรียญ150เหรียญนะครับก็โอเควันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคนก็ขอบคุณที่รับชมกันด้วยนะครับ มีอะไรก็ติชมกันได้นะครับ ก็วันนี้ก็บ๊ายบายนะฮะ